สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องรายการ IT มีสาระ พอมีกระดิ่งการแจ้งเตือนขึ้นมาเมื่อไหร่ ท่านเชื่อได้เลยครับว่า มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านกันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้ผมอยากจะแนะนำการผ่อนโทรศัพท์มือถือโดยที่ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต สามารถผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน ไม่ต้องค้ำไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน แค่ใช้ซิมโทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าจะเป็นค่าย True Move Dtac และ Ais ก็สามารถผ่อนได้แล้วนะครับ วงเงินการผ่อน ผ่อนได้สูงสุด ห้าหมื่น บาท โทรศัพท์ก็จะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะครับผม อาทิเช่น Samsung เป็นต้น สำหรับบริษัทที่ทำโปรโมชั่นในครั้งนี้ก็จะเป็นบริษัท ซี ดี เอส Venture จำกัด ท่านสามารถติดต่อได้ทั้งเฟซและ ไลน์ นะครับผม รวมถึงเบอร์โทรศัพท์มือถือ ในการผ่อนนะครับ ขอชี้แจงก่อน ท่านจะต้องเข้าไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ตามที่ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้กับท่านได้รับชมกันในครั้งนี้นะครับผม อันดับแรกให้เข้าไปที่ Google นะครับผม พิมพ์คำว่า Creditsim ภาษาอังกฤษนะครับผม แบบนี้นะครับ C R E D I T S I M นะครับผม Creditsim หลังจากนั้นท่านจะเห็นบรรทัดบนสุดนะครับผม Creditsim เห็นไหมครับ ให้กดเข้าไปได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเว็บไซต์ของ Creditsim นะครับ หลักการของเขาก็คือให้ท่านใช้ซิม ระบบเครือข่ายใดก็ได้ไม่ว่าจะเป็น True Move Ais Dtac ท่านสามารถเลือกเบอร์โทรศัพท์มือถือได้ด้วยตัวท่านเองนะครับผม พอท่านใช้งานไปสักระยะหนึ่งเขาจะให้ท่านผ่อนโทรศัพท์มือถือ โดยโปรโมชั่นก็จะมีกันหลากหลาย ถูกสุด สองร้อย กว่าบาทนะครับ โปรโมชั่นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดความเร็ว สิบ เมก โทรฟรีในเครือข่ายและนอกเครือข่าย การชำระเงินก็จะมีหลากหลายช่องทาง เครดิตซิมคืออะไร เครดิตซิมคือซิม มือถือนะครับในการสร้างเครดิตในการเงินมาพร้อมกับแพ็กเกจรายเดือน แพ็กเกจราคาถูกรับเน็ตและโทรสุดคุ้ม เครดิตซิม คือซิมเติมเงิน แต่เพื่อเป็นการสร้างเครดิตทางการเงิน เราจะคิดค่าบริการท่านแบบรายเดือน การใช้งานเริ่มต้นที่ สิบสอง เดือน ไม่สามารถยกเลิกได้ เงื่อนไขการใช้งาน สิบสอง เดือน วงเงินผ่อนสินค้าคืออะไร วงเงินผ่อนสินค้า ท่านใช้บริการกับเครดิตซิมไปครบ หก เดือนแล้ว เดือนที่ เจ็ด ท่านสามารถ รับวงเงินแล้วมาผ่อนโทรศัพท์มือถือได้นะครับผม การชำระเงินก็มีการหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นเซเว่น อ่า แล้วก็ อ่าเขาเรียกบาร์โค้ดนะครับผมหรือจะชำระผ่านช่องทางอื่นๆนะครับผมมีการหลากหลายช่องทางกันเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้ก็เป็นรายละเอียดในส่วนของการใช้ซิมมือถือ และท่านสามารถรับเครดิตสูงสุด ห้าหมื่น บาทมาผ่อนโทรศัพท์มือถือ ซึ่งปกติปัจจุบันนี้ท่านก็คงจะใช้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดอยู่แล้ว โดยรวมก็ไม่ต่ำกว่าเดือนละ สองร้อย กว่าบาทนะครับ อันนี้นะครับถ้าใครที่ชอบในระบบเครือข่าย True Move ก็จะมีแพ็กเกจถูกสุด สองร้อยยี่สิบสอง บาท แพงหน่อยก็ สามร้อยสามสิบสาม บาท แพงอีกนิดก็ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท สองร้อยยี่สิบสอง บาท โทรฟรี ในเครือข่ายไม่อั้นเน็ต Unlimited ความเร็วสูงสุด สิบ เมกนะครับผม ถ้าใครชอบโปรโมชั่นใดก็กดเลือกเข้ามานะครับ หลังจากนั้นจะมีเบอร์ให้ท่านเลือกมากมาย ท่านก็กดเลือกเบอร์โทรศัพท์มือถือไปหนึ่งเบอร์ และพอท่านเลือกเบอร์แล้วก็ให้กดเลือกทางขวาต่อนะครับผม อันนี้ก็เป็นของ True Move นะครับผม มีโปรโมชั่นมากมายนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโปรโมชั่นของทางด้านเครือข่าย Ais ถูกสุด สองร้อยสามสิบสี่ บาท สามร้อยสี่สิบห้า บาท และ สี่ร้อยห้าสิบหก บาท โทรฟรีในเครือข่ายไม่อั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เน็ตความเร็ว สิบ เมก ไม่อั้นไม่ลดสปีด แต่ถ้าโปรแพงหน่อย สามารถโทรฟรีได้ทุกเครือข่ายนะครับ ไม่อั้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เน็ตความเร็ว แปด เมก เล่นได้ตลอดทั้งเดือนนะครับ หลังจากนั้นก็กดเข้ามาและสามารถเลือกเบอร์ตามที่ท่านต้องการได้เลยครับ มันจะมีช่องให้ท่านกดเลือกเบอร์นะครับผม อย่างเช่นตัวอย่างที่ผมกำลังกดนี้นะครับผม ถ้าใครที่เลือกเบอร์แล้ว ให้กดทางแถบขวามือ กดคำว่าซื้อเลยนะครับผม กดลงไปตามที่ผมกำลังทำคลิปให้ดูนะครับผม เบอร์มีหลากหลายเลยครับผมชอบแบบไหนก็กดไปแบบนั้นนะครับ ตัวอย่างผมจะกดให้ดูเบอร์หนึ่งนะครับผมก็คือเบอร์นี้นะครับพอกดแล้วนะครับผม และกดทางด้านขวามือ เขาจะให้กรอกข้อมูลที่อยู่การจัดส่ง เขาจะให้ท่านเลือกซิมก่อนนะครับว่าใช้ระบบ Ais Dtac True หลังจากนั้นเลือกเบอร์ หลังจากนั้นเลือกโปรโมชั่น และให้ท่านใส่ที่อยู่การจัดส่งซิมการ์ด ซึ่งเขาจะจัดส่งซิมการ์ดไปที่บ้าน หลังจากนั้นก็กดตกลงถัดไปนะครับ เขาจะมีโปรโมชั่นหลากหลายนะครับผม และหลังจากที่ท่านกดก็จะสรุปราคาโปรโมชั่นแพ็กเกจที่ท่านเลือก รวมภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และให้กดยืนยันการสั่งซื้อนะครับ พอยืนยันการสั่งซื้อเขาจะมีช่องทางการชำระเงินไม่ว่าจะเป็นผ่านการจ่ายบิลที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส สแกน คิว อาร์ Code หรือช่องทางการจ่ายเงินผ่าน e-wallet นะครับ ให้เราเลือกไป ตัวอย่างผมจะเลือกการจ่ายเงินผ่าน e-wallet ด้วย True Move หรือ True Money นะครับผม ก็ให้กดเลือกไปท่านสะดวกช่องทางไหนก็กดไปช่องทางนั้นนะครับผม ผมกดเลือก True Money นะครับอพอกดเลือก True Money แล้ว อ่าเขาจะพาท่านไปสู่หน้าการชำระเงินนะครับผมก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ใส่ชื่อผู้ชำระเงิน ชื่อนามสกุล รวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ผูกไว้กับ True Money นะครับ หลังจากนั้นกดคำว่าชำระเงินต่อ แต่ถ้าใครที่ชำระเงินผ่านช่องทางอื่น อาจจะเป็นคนละรูปแบบกันนะครับผม อันนี้ทำตัวอย่างให้ชมนะครับ หลังจากกดคำว่าชำระเงินแล้ว ระบบก็จะพาท่านไปอีกหนึ่งหน้าจอนะครับผม หน้านี้นะครับเขาก็จะแสดงว่าพ่อค้าชื่ออะไรก็คือบริษัท ซี ดี เอส Venture นะครับผมจำนวน สองร้อยสามสิบสี่ บาท ผมเลือกโปรโมชั่นถูกสุดนะครับ โทรฟรีในเครือข่าย เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับผม หลังจากนั้นเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส ข้อความไปที่เบอร์ที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ เมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็ให้เรากด ลงไปได้เลย แต่ถ้าใครที่เลือกช่องทางการชำระเงินแบบอื่น ข้อมูลการชำระเงินก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ อาจจะไม่เหมือนตรงนี้ก็ได้ อันนี้ผม ชำระเงินด้วยแอป True อ่ะผมชำระเงินด้วย True Money Wallet นะครับผมก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับผมโอเค ตอนนี้นะครับรหัสมาแล้วนะครับผมผมก็จะใส่รหัสเข้าไปและกดคำว่าตรวจสอบนะครับ แต่ถ้าใครที่รหัสยังไม่มาก็กดคำว่าส่งซ้ำนะครับผม หลังจากหลังจากการกดคำว่าตรวจสอบ เขาก็จะเขียนว่าการทำธุรกรรมถูกต้องรายการสั่งรายการสั่งซื้อของท่านสำเร็จ กรุณาคลิกกำหนดรหัสผ่าน เขาจะให้ท่านกำหนดรหัสผ่านการเข้าใช้เว็บไซต์ของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้างบนจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือ หลังจากนั้นก็ให้ท่านกรอกรหัสผ่านของท่านที่ท่านต้องการ พอกรอกแล้วจะมีปุ่มกดยืนยันด้านล่าง ให้ท่านใส่ชื่อนามสกุล เพื่อยืนยันตัวตน อัปโหลด ไฟล์รูปภาพบัตรประจำตัวประชาชน อัปโหลด ตัวอ่าอัปโหลดตัวท่านที่ถ่ายคู่กับบัตรประจำตัวประชาชน แจ้งข้อมูลเกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชนของท่านอีกครั้ง หลังจากนั้นกดยืนยันและกด ทำตามขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เขาจะเขียนว่ากำลังดำเนินการตรวจสอบข้อมูลการยืนยันตัวตนกำหนดชำระเงินของทุกเดือนคือวันที่ได้รับสินค้า อันนี้คือสินค้ายังไม่มานะครับ เพราะว่าผมเพิ่งจะสั่งไปเมื่อคืนนี้เองนะครับผมสำหรับท่านใดที่ต้องการผ่อนโทรศัพท์มือถือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ไม่ต้องค้ำไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ผ่อนง่ายๆ วงเงินสูงสุด ห้าหมื่น บาท เพียงแต่ท่านใช้ซิมการ์ดไม่ว่าจะเป็นระบบเครือข่าย True Move H Ais Dtac และเข้าไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ซี ดี เอส ตามที่ผมแจ้งในคลิป ท่านก็สามารถผ่อนโทรศัพท์มือถือ Samsung ได้ ตามโปรโมชั่นที่ทางบริษัท ซี ดี เอส กำหนดไว้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชื่อบริษัทอีกครั้งหนึ่งนะครับ บริษัท ซี ดี เอส Venture จำกัด มีทั้งเฟซ มีทั้ง ไลน์ ให้ท่านติดต่อรวมไปถึงเบอร์โทรนะครับ ติดต่อได้ที่บริษัท ซี ดี เอส ตามที่ผมแจ้งไว้เมื่อสักครู่นะครับผม หลังจากที่ท่านลงทะเบียนแล้วซิมจะถูกจัดส่งมาให้ท่านภายใน สองถึงสาม วันทำการ การใช้งานซิม ท่านใช้งานไป หก เดือน ทางบริษัทจะให้ท่านผ่อนมือถือนะครับ